อ๋อแค่ระงับยา
แล้วของ คุณแม่คุณแม่เป็นไงบ้างครับเป็นโรคอะไรเหรอฮะ
อ๋อเป็นเบาหวานนะคะ
อ๋อคุณแม่เป็นเบาหวานเหรอฮะ
แล้วก็ เป็นเบาหวานอยู่แล้วเป็นมานานแหละแต่ว่าก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวด้วยปวดหลังอะไรเงี้ย
แล้วแล้วก็ชักชวนไงครับเพราะว่าตอนนั้นได้ข่าวลูกผมเสียแล้วก็ยังยังนวดไปยังชวนนวดอีกแล้วฮะ
ก็เลยลองไปดู อ๋อตอนนั้นยังไม่รู้ยังไม่ยังไม่ได้ยินข่าวเรื่องเรื่องว่าเออมีคนเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
ไปไปไปนวดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
แต่คือ แต่เรานวดหลังจากที่มีมีเด็กเสียชีวิตแล้วแต่ว่าเรายังไม่คือนุชไม่รู้ว่ามีคนเสียชีวิตแล้วก็ไป
อ๋อหมายความว่าหมายความว่าเสียชีวิตแล้ววันที่สิบเก้ามิถุนายนคุณไปวันที่เท่าไหร่ครับ
ไปตั้งแต่น่าจะเพิ่งจะสองสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคือหลังจากนี้ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
หมายความว่า
ประมาณกรกฎาสิงหาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
วัน เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ครับ
จำวันไม่ได้อะค่ะ
เดือน
แต่ประมาณเดือนสิงหาค่ะ
โอ้
สิงหากันยาเพราะเราไปกันประมาณ สองสองรอบไปสองครั้ง แต่นุชจำวันที่แน่ๆไม่ได้อาจจะต้องไปดูบันทึกอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แม่ชื่อหมวยค่ะ
ชื่อชื่อชื่อจริงชื่อจริงฮะนามสกุล
แม่ชื่อจริงเลยค่ะชื่อหมวย
อ๋อนามสกุลอะไรนะครับ
แซ่โตค่ะ
โอ้แล้ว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  ท่านเป็นคริสเตียนด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะก็ก็ด้วยความศรัทธาค่ะเราก็เลยไป
แต่มาฟังฟังเหตุการณ์นี้แล้วตกใจนะ
คือจริงๆเนี่ย ก็ตกใจแต่จริงๆแล้วก่อนที่เราจะได้ยินข่าวเนี้ยแม่ก็ในใจแม่ก็ไม่อยากไปครั้งครั้งที่สามแล้วนะคะจริงๆนุชมีนัดครั้งที่สาม แล้วก็ แม่ก็บอกว่าไม่อยากไปเลยเพราะว่าไปเหยียบแล้วรู้สึกไม่ดี
อ๋อ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนที่ไปเหยียบครั้งแรกเนี่ยหมอเขาก็มีมีเคสอย่างเช่นว่า ให้ไม่ให้กินยาเบาหวานให้ลดยาแล้วก็เขาก็ให้ยาเขามากิน แต่ว่าแม่ก็ไม่กล้าลดครั้งแรกแต่ว่าครั้งที่สองที่ไปเนี่ยเขาก็บอกอีกว่าให้ให้ลดยาเบาหวานให้กินยาของเขา แม่ก็เลยลองลดบางตัวดู แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ
อ๋อ
คือก็เลยก็เลยต้องกลับมากินยาของตัวเองเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ไปนวดอีกอะไรเงี้ยค่ะ คืออาการแย่ลงพูดง่ายแต่ว่าเขาแย่ลงในเรื่องของพวกโรคกระเพาะโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ ที่เขารู้สึก ปวดปวดเนี่ย คือมันก็ขึ้นแป๊บเดียวสุดท้ายเขากลับมาปวดอีกเขาก็เลยคิดว่าเขาไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เราทราบข่าวเรื่องลูกผมเมื่อไหร่นะเนี่ย
ก็ทราบจากเอ่ออาจารย์วรรณาอาจารย์สุวัฒน์อะค่ะ ครั้งหนึ่งก็แต่แต่ก็เป็นนานแล้วนะคะคือหลัง หลังจากที่เราไปนวดมาแล้วสองครั้ง
อาจารย์วรรณาอาจารย์สวัสดิ์เขาเขารู้เรื่องนี้ป่ะครับ
เราถึงได้ยินข่าว
เรื่องที่
ก็เขาทราบอ๋อเขาไม่เขาทราบเรื่องเขาทราบเรื่องว่าหนูว่าพาแม่ไปนวดเขาก็เลยบอกน้องจอยว่า ให้น้องจอยโทรบอกเออน้องจอยเขาได้ยินน้องจอยเขาเลยโทรบอกหนูว่าเนี่ยอาจารย์วรรณาบอกว่าอย่าพาไปเพราะว่าเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเราไม่แน่ชัดว่าเขายังไงเขาน่าจะเป็นหมอเถื่อนแล้วก็เคยรักษาแล้วก็เคยทำเด็กตายมาแล้วเสียชีวิตมาแล้วหนูก็เลยว่าเหรอแล้วทำไมไม่เห็นมีข่าวอะไรเลยหนูก็พูดอย่างเงี้ยแล้วตอนที่ไปนวดคุณหมอเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้พาไปอีกนะคะเพราะว่าก็แม่ก็ไม่อยากไปด้วยเพราะว่าเขารู้สึก
ใจร้ายมาก เขาใจร้ายมากเลย
เขารู้สึกว่ามันไม่
เขาใจร้ายมาก
แล้วเขาก็ ตอนโทรไปนะเนี่ยเขาก็ถามนะคะว่ารู้จักจากใครเหมือนเขาก็พยายามจะหลบเลี่ยงว่า สืบเสาะเหมือนกันว่าใครแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาไม่บอกแล้วก็ตอนแรกที่นุชไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนุชก็โทรไปถามถามถามคนที่สนิทกับเขาอะว่า
ใครฮะใครใครใครครับ
เนี่ยเขาทำ ชื่อชื่ออาจารย์ชนัดดา ชัยสาคร
เป็น
คนนี้เขาก็จะแบบมามานวดแล้วก็เขาก็เหมือนแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแนะนำแม่นุชให้ไป คนนี้เขาก็เพิ่งไปนวดไม่นานแต่ว่า คือตัวเขานวดแล้วเขาก็พาเขาไปด้วย แต่ว่าเหมือนเขานวดฟรีนะคะแรกๆเขาก็เสียเงินแหละแต่หลังๆอ่ะเหมือนเขาไม่ต้องจ่ายเงินแล้วเขาก็ช่วยอาจารย์เออช่วยคุณหมอประกาศิริเนี่ยทำ เอกสารแปลหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะเขาก็สนิทกัน หนูก็ไม่รู้ว่าสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้ เขาก็ไม่เคยรู้จักแต่หนูก็ไม่รู้ว่ายังไง
อยู่โบสถ์ไหนฮะ
อ๋อแต่ก่อนนุชอยู่โบสถ์ความหวังค่ะแต่ว่าพอโบสถ์แตกก็ไปโบสถ์นั้นโบสถ์นี้แล้วก็
ไม่ไม่คุณคนชื่อธนัดดาเนี่ยฮะ
อ๋ออาจารย์ชนะดาก็อยู่โบสถ์ เอ่อตรงสุขุมวิทยี่สิบสองอะค่ะสวนชูวิทย์อะค่ะนุชจำชื่อไม่ได้ โบสถ์อินเตอร์ชื่ออะไรนุชก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เคยไปทีนึงแกก็อยู่ที่นั่นนะคะ
แต่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ ตอนแรกเหยียบนี่เป็นเห็นเหมือนเห็นบอกว่ามีมีอาการแบบเอ่อฉี่ฉี่เล็ดเลยเหรอฮะ
ใช่ก็ฉี่เล็ดแล้วก็ กลับมาบ้านนี่เดินไม่ได้เลยต้องนอนสมทั้งคืนเลยเขาก็ปวดเจ็บมากร้องไห้แล้วก็ก็เลยไม่อยากพาเขาไปอีกก็สงสารนะคะ
เราเสียเงินไปเท่าไหร่เนี่ย
อืมแล้วก็ ก็อันนี้เราก็จ่ายไปครั้งละพันห้า
กี่ครั้งนะฮะ สอง
ไปสองครั้งค่ะ
แต่ครั้งสามไม่ไปแล้ว แล้วเขาว่าอะไร
ใช่จริงๆก็นัดไว้แหละแต่เขาเขาก็เขาก็โทรมาหาหนูนะให้หนูไปให้หนูพาแม่ไปเขาบอกว่าต้องรักษาหลายๆครั้งถึงจะหาย แต่แม่คือหนูก็ไม่อยากพาไปแล้วเพราะหนูเห็นอาการเขาไม่ค่อยดีแล้วก็แม่หนูก็ไม่ค่อยอยากไปแต่ว่าพอดีพี่สาวนุชอ่ะเขารู้จักกับอาจารย์ชนัดดาสนิทกันเขาก็พยายามที่จะแบบบังคับให้ให้พาไปให้ได้อะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากทะเลาะกันในบ้านเราก็เลย ก็เลยไปสองครั้งแล้วก็ไม่ไปอีกเพราะว่าเพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันไม่ คือนุชนุชคิดว่าไม่ไม่น่าจะหายอะค่ะแต่อาจจะเป็นกลัวจะเป็นหนักคือนี้แต่เราไม่รู้ว่าหายไม่หายนะแต่นุชคิดว่าอาการเขาก็ทรงๆอ่ะ คิดว่าไม่ไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้า ถ้ามีเหตุการณ์เกิดกับลูกเหมือนกับลูกสาวผมนี่คุณนุชเสียใจแย่เลย
ก็คือนุชอะเสียเสียใจกับทางพี่นะคุณนุชไม่รู้จะเรียกพี่เรียกน้าดีแต่ว่ามากกว่านั้นคือรู้สึกว่า
ที่กัน
คือนุชโทรไปถามอาจารย์ชนัดดานะว่าเนี่ยเขามีข่าวนี้ขึ้นออกมาทำไมทำไมอาจารย์ชนัดดาไม่เห็นบอกเลยแล้วทำไมยังชวนให้แม่นุชไป
อืม
เขาก็เลยบอกว่าข่าวเนี่ยไม่จริง
ฮะ
มาจากการโจมตีเขาแล้วเขาก็พูดว่า ประกาศสิริบอกว่าเด็กคนเนี้ยไม่ได้ตายที่บ้านเขา แล้วเด็กคนเนี้ยนวดเสร็จก็เที่ยวข้างนอกแล้วถึงกลับมาแล้วตายยังไงก็ไม่รู้คือเขาบอกนุชแบบนี้จริงๆนะ
โกหกอ่ะ
แล้วก็ แล้วพอหลังจากนั้นไม่กี่วันนะคะก็มีข่าวสรยุทธ์นุชก็เลยเห็นข่าวแล้วก็เห็นทางที่ที่คุณน้าแบบคุยทางกับคุณแม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ออกมาคุยใช่ไหมนุชก็เลยรู้สึกว่าอ้าวที่อาจารย์พูดมันจริงนี่นา
ครับ
แล้วพอนุชโทรไปถามเขาอีกเขาก็ไม่รับสายแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เอา
นุชก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็ไม่ไม่ไม่ทำต่อดีกว่าแม่อะไรอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลิกคุยกับอาจารย์ชนัดดาไปเลยเหมือนกัน <laughs> จริงก่อนหน้านี้ก็ พี่สาวนุชก็สนิทกับเขามากอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่คุยกับเขาเลยไม่สานสัมพันธ์แล้วก็ไม่พูดถึงแม่อะไรเลยเพราะว่า เขาไม่ได้พูดความจริงกับเราไงว่ามันเป็นยังไง
เกิดให้คุณแม่เสียชีวิตเขาเกิดให้คุณแม่คุณเสียชีวิตเลยนะเนี่ย
คือนุชอะแม่นุชที่ดูนะปัสสาวะเล็ดทั้งสองรอบเลยแล้วก็รู้สึกว่าเหยียบคอเหยียบท้อง ใช่แล้วเขาก็บอกคุณหมอฝากบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมามานะอะไรเงี้ย
อืม
คือก็เลย ก็เลยคิดว่าแบบอืมแล้วเขาก็เป็น หลังๆเขาก็บอกว่าเขาแปลเอกสารให้คุณหมอด้วยก็สนิทกันนะคะก็เลยคิดว่า ตอนนุชโทรไปถามว่าทำไมเนี่ยมีคนเสียชีวิตไม่เห็นมีข่าวไม่เห็นบอกความเป็นจริงเขาก็บอกว่า
ครับ
มันเป็นการใส่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการใส่ร้ายจากคนอื่น มันสตันทำลายเขาเพื่อไม่ให้เขารักษาคนต่อไปอะไรเงี้ยเขาก็พูดเชิงแบบนั้นนะคะ
โอ้
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดตายจริงก็ต้องมีหลักฐานมีอะไรสินี่ไม่มีอะไรเลยเขาก็พูดประมาณเนี้ยนุก็เอ้า
อืม
แล้วเขาก็ปฏิเสธว่าเด็กไม่ได้นอนตายที่บ้านเขาเหมือนที่เราดูในทีวีอะไรเงี้ย นุก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนจริงไม่จริงยังไง <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเท่าที่เราเห็นด้วยตาเราเงี้ยค่ะถ้าเป็นนุชนุก็คงไม่บอกให้คนอื่นไปนวดต่อหรอกเพราะว่า
ทรมาน
เท่าที่เราเห็นเรารู้สึกว่าคนทรมานเกินไปแล้วใช่มัน
มาน
แต่ว่าคนอื่นเขาก็เชื่อนะนุก็ไม่รู้ว่าทำไมก็อันนี้มันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนะคะ แต่หนูก็แต่หนูเห็นแล้วหนูไม่คิดว่าไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ได้ดูคลิปวิดีโอไหมครับ
ดูค่ะดูดูคลิปหมายถึงคลิปอันไหนคะ
โฮลี่โซนที่หมอประกายสิริเนี่ยที่เป็นหมอเถื่อน
อ๋อดู
แล้วรู้สึกรู้สึก
ใช่ก็ดูก่อน
ตอนแรกรู้สึกไงบ้างอ่ะ
ก่อนที่จะ พาแม่ไป ก็รู้สึก ฟังแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ชีวิตเขา ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ไม่ชีวิตคงแบบ เออเจออะไรมามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่ได้คิดว่าดีไม่ดีก็ดูแล้วก็
สงสารเขา
ก็ก็รู้สึกว่าก็ก็เฉยๆแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันก็เป็นไปได้ในในพระเจ้าถ้าเกิดพูดกันถึงเฉพาะความเชื่อไม่เอาหลักหลักหลักเหตุผลนะคะ คือต้องต้องใช้ความเชื่อล้วนๆอ่ะก็ก็เชื่อเขาได้อะไรเงี้ย แต่จริงๆดูแล้วมันก็มีส่วนทำให้เรารู้สึกว่าเปิดใจ ในการที่แบบอยากจะลองพาแม่ไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่กระตุ้นเราจริงๆก็คงเป็นคนรอบอาจารย์ชนดาด้วยคือผู้ใหญ่พูดง่าย
ของผมนี่คุณพะวงเดือน
ๆก็
ชวน แล้วก็มีแม่ของแม่ของเพื่อนแม่ของเอ่อเพื่อนเอ่อเพื่อนของลูกสาวอะฮะ
อ่า
มาถึงบ้านเลยมาถึงบ้านเลยฮะ
อ่าฮะ อ๋อเหรอคะ
ตอนแรกไม่ได้ไปหรอกครับก็ไปแค่ศึกษาดูแต่ว่าคุณพะวงเดือนเขาเร่งเหมือนก็เร่งอะไรก็ไม่รู้เขาให้คุณคนที่หญิงมาที่บ้านเลยมามากับคุณเล็ก
อืม
แล้วเราก็เขาก็ขยันขยอไปต้องไป ไปบ้านเอ่อซอยเอ่อบ้านอะไรเขาเรียกว่านิเวศอธิษฐานซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
มี Inner Healing อะไรไปทำร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าเนี่ยแล้วก็เขาก็ให้ทำพิธีล้างเท้า บอกว่าจะต้อง
อือฮึ
มีความกตัญญูต่อพ่อแม่
อือฮึ
ลูกลูกสาวก็ไปแล้วเหมือนว่าแหมเขาเขาเป็นคนดีนะคือจริงๆลูกสาวเนี่ยเขาเป็นคนเรียนเก่งเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆแต่เมื่อเขาเห็นสภาวะเหตุการณ์อย่างนี้เขาก็รู้สึกว่าคนเหล่านี้แนะนำสิ่งดีแน่ๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อือฮะ อ
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะไปตอนหลังตอนตอนแรกก็ปฏิเสธตอนหลังตอนหลังไม่ปฏิเสธเขาก็ไป
ืม อือฮึค่ะ
ท้ายก็เขาให้กินยาด้วยนะครับ แล้วลูกลูกสาวก็ซึม
ใช่เหมือนกันแม่หนูก็ได้กิน
ซึมแบบซึมแบบงงมากทำไมซึม
อ๋อ
แล้วสุดท้ายก็คือวันที่สิบแปดวันนั้นวันที่สิบแปดสำคัญที่สุดคือสิบแปดเนี่ยไปแล้วก็ ตอนเย็นกลับไปเนี่ยหายใจทางปากแล้วเราก็งงเขาบอกว่าเป็นวิธีขั้นตอนสุดท้ายผมก็เลยพูดไม่ออกเลย
อืม
แล้วบอกว่าเอางี้เอางี้ดีกว่าผมเอากลับไปโรงพยาบาลดีกว่าเพราะว่าถ้านอนที่นี่ไม่ไหวเขาใช้นอนค้างไงเราบอกไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
บอกว่าเขาจะรับผิดชอบเอง แล้วเราบอกว่าไม่ได้หรอก
อื ม
บอกถ้าแม่ถ้าภรรยาผมมาอยู่ด้วยดีกว่าถ้าไม่ไม่อยู่ผมก็ไม่เอาไว้ผมก็จะไปโรงพยาบาลดีกว่าเขาก็เลยยอมให้นอนพอให้นอนผมก็พูดไม่ออกแล้ว
อืม อืม
เพราะว่า ก็เราเรากำลังปะทะคารมกันว่าปะทะแบบ เหมือนกับว่า ถ้าให้อยู่ภรรยาผมต้องอยู่ถ้าไม่อยู่ผมไม่ให้อยู่
อือหือค่ะ
อย่างเงี้ยก็เลยให้อยู่ให้อยู่ผมก็พูดไม่ออกเลยอ่ะ ก็เลย
อืม
หายแล้วพรุ่งนี้ก็หายแล้วพ่อก็มารับพรุ่งนี้ให้แม่อยู่เป็นเพื่อนลูก
ค่ะ
ตีสองเสียชีวิตเลย
อือหือ
เสียใจที่สุด
อืมอันนี้เสียที่บ้านบ้านที่นวดหรือว่าบ้านพักข้างๆอะคะ
บ้าน ครับยังไม่กลับมาสิครับไปนอนค้างนี่ครับ
อ่าเพราะว่าเขาจะมีบ้านสองหลังบ้านที่เขารับนวดกับบ้านที่เขาให้ค้างมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
บ้านรับนวดแหละครับไม่ใช่บ้านที่ค้างบ้านรับนวด
อ๋ออ๋อเพิ่งไปนวดเสร็จมา
บ้าน
ที่ที่แม่ไปนวดมาอือฮึแต่นุชก็เลยจำช่วงเวลาวันที่ไม่ได้เท่าไหร่
ครับ
แต่คุณแม่น่าจะจำได้จำได้หรือว่าน้องชายอาจจะจำได้
ครับ เอ๊ะคุณนุชครับคุณ
ก็เดี๋ยว
คุณนุชลองลองลองเล่าจำได้ไหมตอนที่เข้าไปข้างในต้องไปล้างเท้าก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ก็ล้างเท้าล้างอะไร
เราต้องท่องไหมฮะ
แล้วก็
ท่อง
ก็แม่อ่านนุชก็นั่งเฉยๆแม่เขาก็จะอ่านตามบท ที่เขาให้มาเรื่องพระเจ้าอะไรของเขาอะค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนชุดนะไปเปลี่ยนชุดให้สบายสบายเป็นนวด
แล้วเราก็นั่งดู ใช่ค่ะก็แม่ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็ไปนวด
แม่คุณแม่ร้องเสียงดังนะฮะ
เปลี่ยนชุดแต่ก็ ก็ร้องแต่ว่าเขาก็จะบอกว่าอย่าร้องให้พูดว่าฮาเลลูยาประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้
เขาก็จะบอกว่าไม่ให้ร้องไม่ให้ร้องแม่จนแม่ต้อง ก็ร้องก็โอยโอยเจ็บมากแล้วก็น้ำตาไหล บีบมือนุชแน่นเลยนุชก็สงสารมาก น้ำตาคอเบ้าเลยไม่ <laughs> ไม่คิดว่าจะต้องขนาดนี้
เราต้องมาช่วยปกป้องแล้วนะครับตอนนี้เราเป็นห่วงคนอื่นกลัวเกรงว่าเขาจะตายเงียบเพราะว่าขนาด ขนาด ลูกผมตายเนี่ยยังโดน ปล่อยตัวออกมาได้ยังไงก็ไม่รู้เขาประกันตัวออกมาได้ไงไม่รู้ฮะ
อื
เกรงว่าเขาเขาจะไป
ม แต่ก็
ไปทำคนอื่นต่อ
ก็แปลก แปลกว่าทำไมถูกประกันตัว
ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม เขาติดนานไหมคะจนก่อนจะประกันตัวค่ะ
แปดสิบสี่วันฮะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาเขาโทษฐานมันรุนแรงที่
ก็เกือบสามเดือน
ที่ไปหลอกลวงด้วยแล้วก็ทำให้คนตายโดยประมาทด้วยฮะ แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตแล้วก็จ่ายยาโดยไม่มีใบใบ
อืม
ใบอนุญาตนะฮะแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตในการประกอบโรคศิลป์ด้วย
อืม อืม
ก็เปิดคลินิกเถื่อนมันหลายหลายหลายเรื่องแล้วก็ไม่มีวัตถุประมิตด้วยฮะ
อืมอืมอืมค่ะ
คืออาชีพนี้ คนต่างชาติทำไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
แต่คริสเตียนกลับไปสนับสนุนเขาผมแปลกใจมากเลย ไม่ไม่ไม่ดูกฎหมายเลยแล้วก็ไม่เห็นแก่พี่น้องด้วยเพราะ
ก็คง
เห็นแก่เห็นแก่ผลประโยชน์ผมว่า มันคงจะมีผลประโยชน์เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ย เขาที่ผมทราบมาประมาณสองหมื่น
อืมต่อวันเหรอคะ
ครับ
อืมก็คงจะเยอะเนาะขนาดเขาเก็บชั่วโมงพันห้าสองพันน่ะ
ครับ
ก็เห็นคิวมาต่อเยอะแยะเลย
แล้วคนคนนั้นก็โดนหลอกมาครับ
อืม
เขาหลอกมาสองครั้งเขาหนีสามครั้งถ้าเขาอยากจะหายถ้าทนได้ก็อยู่ทนไม่ได้ก็ตายแล้วก็อาจจะตายเงียบเพราะว่ามีผู้มีอิทธิพลอยู่ด้วยไงฮะ
อื
พวงเดือนจนตรลักษณ์นี่แหละ
ม คนที่ออกโฮลี่โซนด้วยกันปะคะผู้หญิงคนนั้น
ใช่ครับ